อันนี้ถุงจักบาทนี่
มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาแล้วบาดนี้ มาแล้ว มาแล้ว
อันนี้จักบาท อันนี้จักบาท 15
มาเด้อ มาซื้อเอาเด้อ บาดนี้รถมาแล้ว นับเหรียญ นับเหรียญกัน
ช่วย ช่วย ช่วย
หยัง
แม่นี่มีหยัง มีหมู มีไก่
เป็ดบ่มีบ่
เป็ดบ่มี เอาผัดกะเพราหมูกรอบด้วยไหมครับ
มีหยังอะ เดี๋ยว
แล้วห้องใส่เฮ็ด เฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดเฉยอยู่
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับผม ซื้อลาบไหม
ฮะ ซื้อลาบ
เป็นจ่ายเลยเป็นยัง
อันนั้นของเพิ่นจักบาท เดี๋ยวจักบาท
เอาปะ
อันนี้หนูจ่ายค่ามะม่วงสองถุง
โอเค
แล้วแต่ช่างเฮ็ดเฮ็ดเฉยอยู่แล้วว่ะ ลืมหรือมั่งแล้ว ค่อยไปแล้วนะ ค่อยจ่าย
อันนี้
ค่ะ มะเขือเจ้านี่เจ้าแก่บ่
โอ้ มา
บ้านเฮาได้นี่ แม่นบ่
แม่น
ไวไว มีหยังก็
เงินเดียว
เฮาบ่เลยไปต่อยอยู่
โอ้ย จอก 20 บาทยังอีกถุงหนึ่งแน่ ยังบ่ได้เอาเนี่ย
เอาทำไงอะ
บาทหนึ่งอันนี้ จับแล้วก็บาทหนึ่ง
จักบาทนะ
ประมาณนี้เด้อ มะม่วงหยัง มะม่วงปุ้มบ่ ไอ้ดำ มะม่วงปุ้ม
เอาไปกินส้มแน่
ไปกินส้ม
15 บาท
ก็ดึงเอา เอานั่นเด้ ถุงมันออก ก็ปลดออกแล้ว
แล้วว่าหยัง
เว้ย บ่ นี่แหละเขาจะเอา
มาเด้อพี่น้อง มาแล้ว
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว มาแล้ว
ครับผม
นี่ มาเลย คนเจ้าคนเก่าคนเดิม
เออ เพิ่มเติมคือโสด
รอคือเก่า เอาใส่ถุงลูกพี่
คือเก่า
เพิ่มเติมคือบ่ให้เซ็นแล้วอะปีใหม่
ได้บ่ได้ติด เออ เราบ่ได้ติดเด้ เออ
เซ็น เซ็น เซ็นมา
ผมมีกระเป๋าบ่ครับ
ติด
จักบาทนี่มั้ง
10 บาท หวาน จักบาท 10 บาท
หนักแล้ว อาการเริ่มหนักแล้ว เริ่ม
มีแต่ข่าวผมมีครับ กินกันไหมเนาะ
โอ้ย เอาไปเอามาได้แต่บักม่วง เอายังกินว่า บ่มีบ่ บ่มีบ่ของขวัญปีใหม่